น้ำมันนวดตรากวิ้นค่ะ
ก็จะเป็นน้ำมันปาล์ม
ตอนนี้มัชฌิมากำลังปักตะไคร้
อะไรเหรอ
อย่างแรกนะคะคือไพ่ อย่างที่สองก็คือตะไคร้ ได้เลย
อย่างที่สามคือมะกรูด
นี่ค่ะมะกรูด เราเน้นเนื้อไม่เน้นน้ำค่ะอย่างที่สี่ก็คือ
ขมิ้นชันค่ะ อย่างที่ห้าน้ำมันปาล์ม
อย่างที่หกการ
Oh yeah. Come on.
ตอนนี้มัชฌิมากำลังผ่านหั่นขมิ้นชัน และวิภาดากำลังหั่นหัวไผ่
โอเคกำลังปอกเปลือกมะกรูดอยู่ค่ะเตรียมการบูน มัดบอกว่า เนื้อเอากลับไปให้แม่ด้วย อ๋อ
แม่สีเรือนแม่สีเรือน
นี่คือการพูขยับกล้องขยับมาใกล้ขยับมาใกล้ขยับมาในครกขยับมาในครกนี่คือการพู นี่เราจะทำการตำเทใส่ไว้หมด ตอนนี้เราตำการพูพอละเอียดแล้วพอ ตอนนี้ไผ่เราเสร็จแล้ว
สี่สองสี่เจ็ดเจ็ด
ตอนนี้ไผ่เราเสร็จแล้ว เราหั่นขมิ้นชัน ตอนนี้เราหั่นขมิ้นชันเสร็จแล้วด้วยฝีมือของมัชฌิมา เราจะเอาส่วนผสมไปวางที่โต๊ะ อันนี้คือมะกรูดฝีมือของ ชัญญาพร
อันนี้คือวิธีการล้างตะไคร้ที่ถูกต้อง
นี่เรากำลังหั่นตะไคร้ กำลังหั่นตะไคร้
คือ ตะไคร้ ที่เพิ่งหั่นเสร็จ
ทำไมเราถึงต้องใช้น้ำมันปาล์มคะ
น้ำมันปาล์มนะคะสามารถทนความร้อนได้มากกว่าค่ะ เราไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันพืชนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกน้ำมันปาล์มเราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวแทนได้ค่ะ ทนความร้อนได้เหมือนกัน
ต่อไปนะคะก็จะเมื่อน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่ไพลลงไป ในปริมาณห้าร้อยกรัม
ต้องเบาแก๊สด้วยนะ
ว้าว ไอ้เหี้ยร้อนมาก
เราต้องใช้เวลาทอดประมาณเท่าไหร่นะ
เวลาไม่ตายตัวค่ะ แค่ว่าให้สมุนไพรมันเป็นสีเข้มหน่อยออกเกรียมๆกรอบๆ
อ๋อ ขมิ้นเราต้องใส่กับทุกอย่าง อันนี้เรากำลังใส่อยู่กับพายแล้วก็รอให้มันกรอบ อ๋อ ตอนนี้มันกำลังเดือด น่ากินมากเลย
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่มะกรูดได้แล้วนะ เรากำลังจะเอาขึ้นมาพัก
ตรงนี้แล้ว
เราต้องกรองเอาเปลือกมะกรูดออกจากน้ำมันให้หมด อืม นี่เราต้องกรองออกให้หมด
อุ้ยน้ำสวยอ่ะ
ตอนนี้เราใส่กานพลูลงไปแล้วนะคะ ใส่ไป หนึ่งจุดห้ากรัม เราใส่กานพลูเพื่อให้เราเย็นเวลาตอนทา นี่กำลังเดือดแล้ว เพราะตอนนี้กลิ่นกานพลูหอมเหมือนกลิ่นเครื่องเทศ
ทอดกานพลูประมาณห้านาที
ประมาณห้านาที นี่เรากำลังจะรอเวลาถึงห้านาทีกันนะคะ ตอนนี้กานพลูของเราครบห้านาทีเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องตักเศษกานพลูออก
กรองใส่ชามเลยค่ะ
โอเค
น้ำมันเดือด ตอนนี้เราก็ได้น้ำมันที่
ตอนนี้เราก็ไพก็กรอบแล้วเราจะต้องตักเศษไพกับขมิ้นชันในนี้ออก
ขณะนี้เรายังไม่ได้ทำตะไคร้เรายังไม่ได้แตะมันเลย เพราะว่าโอ้ยเตาแก๊สเรามีแค่สองเตาเท่านั้น มาตรงนี้แล้วกัน เนื่องจากไฟ หนาเราเลยทอดนาน
เราก็ได้น้ำมันจากไพแล้ว เราก็ต้องเอาไปเอ่อ เตาแก๊สจุดไม่ติด แก๊สหมดไหมเนี่ยโอเค เราก็ต้องทำเหมือนเดิมคือการใส่กานพลูลงไป หนึ่งจุดห้า กรัม แล้วก็เปิดไฟให้เบาที่สุด เพื่อไม่ให้กานพลูไหม้ แล้วก็ทอดประมาณ ห้า นาที
ที่เราทอดกานพลูเสร็จแล้วเราก็จะต้องตักกานพลูออก นี่คือน้ำมันไพ
ตอนนี้น้ำมันก็ใกล้เดือดแล้ว เราก็เบาไฟแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป
ตอนนี้ก็ได้แล้วตะไคร้ กรอบแล้ว แล้วก็ปิดเตาแก๊สกัน
หลังจากที่เราตักกากออกหมดออกหมดแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หรี่ไฟให้เบาที่สุด ค่ะ แล้วก็จะใส่กานพลูกันนะคะ ทิ้งไว้ ประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็ค่อยกรองออกมาอีกทีนึงค่ะ หลังจากทิ้งน้ำมันกานพลูไว้ห้านาทีนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็เริ่มกรองกานพลูออกค่ะ แล้วก็พักน้ำมันไว้ให้ให้หายร้อนนะคะ
ตอนนี้น้ำมันไพกับน้ำมันมะกรูด
โอ้เยอะมาก
ให้เขาเรียกอะไรเย็นแล้ว เราก็ต้องใส่การบูเพื่อแต่งกลิ่น เราต้องใส่ไปขนาด ศูนย์จุดห้า กรัม ใส่ไป หลังจากที่เราทิ้งน้ำมันตะไคร้ไว้ให้เย็นนะ เราก็จะมาใส่การบูลงไป ศูนย์จุดห้ากรัม คนให้มัน ละลาย
ละลาย นี่นะคะก็คือขั้นตอนการตัก น้ำมันตะไคร้ ใส่ขวดค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันมะกรูด
อันนี้คือน้ำมันไพล อืมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพรีพรีเซนเตอร์น้ำมันพายให้ปะ
นะคะ
ไม่ได้
นี่คือโลโก้ของเรา เอาก่อนดิ
สัญลักษณ์ของเรานะคะ มาจากเพนกวิน แต่เนื่องจากเพนกวินน่ะชื่อมันยาวเกินไปเราก็เลยเหลือแค่คำว่ากวิน เพนกวินเป็นสัญลักษณ์แห่งความเย็นจากขั้วโลกเหนือ เมื่อเราทาลงไปนะคะ เมื่อเราเกิดอาการเมื่อยล้าเราจะรู้สึก
เย็นสบาย
น้ำมันตรากวิ้นใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก แม่อยากเล่นอ่ะเล่นอ่ะอยากเล่นเล่นอยากเล่นเนี่ยเนี่ยเพื่อนเต็มเลยอ่ะเพื่อนเต็มเลยอยากเล่นกับเพื่อน
ไปเล่นอะไรดีลูก ขี่ม้าขี่ม้า ไปไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนหนูเป็นม้าใช่ไหมลูก
เพื่อนเพื่อน
เล่นดีๆนะลูกระวังล้ม
หนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะแม่
แม่อยากเล่นจิงช้า
ไปเล่นชิงช้าปะ
จิงช้าจิงช้า
ไปไปไป
อุ้มหน่อย
อุ้มอุ้ม
อุ้มไม่ได้
ระวังตกนะแม่ระวังตกแม่กลัวระวังตกกลัว แม่กลัวระวังตกระวังตกขาถึงพื้นไม่หนูไม่ถึง แม่ ขาไม่ถึง ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
น้ำลายไหลอ่ะ
แม่แม่หนูจะโดดแล้วนะ แม่
เจ็บมาก
นี่นี่ทาน้ำมันตากวิ้น เดี๋ยวหน่อยลูก
เดี๋ยวก็หาย เมื่อเราทาน้ำมันกวิ้น เราก็จะรู้สึกเย็น
ไปเรียน
โอ้ยปวดขา รู้สึก ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เมื่อทาน้ำมันนวดตากวินก็จะทำให้เรารู้สึกเย็น
เย็น เย็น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  เย็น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  เย็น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 
ไว้ทำงาน
เย็นแล้วทำสวนทำไร่แกตัวก็ไม่มีอะไรทำก็ต้องทำสวนทำไร่ อ่ะหลานยายใช่ไหมเนี่ย อ่ะไม่ใช่แล้วเออทำผิดคนคนมันแก่แล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้ จะขุดหลุม
ช่วย
เนี่ยแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเนี่ยปวดหลังอ่ะ ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว เอาเอาน้ำยามาหน่อย โอ้
เนี่ยเวลาปวดเมื่อยโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นตาไม่ค่อยดี เนี่ย ปวดเมื่อยหลังเนี่ยเท้า เนี่ย หายเลย หายหายทาปุ๊บเนี่ย
ทาเสร็จหายหายเลยเนี่ยแบบแบบ
ปวดเลยเหรอหายหายเลย
หรือแม้กระทั่งนักกีฬา
โอ้ย เจ็บ
ว้า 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 ว้า
โอ้ยปวดแขนอะ ปวดแขน
แม้แต่จะปวดแขนอะก็ทาได้
เมื่อทาน้ำมันตรากวิ้นก็ทำให้เรารู้สึกเย็น
เย็นสบาย โอ้ย เจ็บจังเลย
ไม่ว่าจะวิ่งจนเกิดอุบัติเหตุทำให้เจ็บขาก็มี น้ำมันตรากวิ้น ทาแค่เนี้ยอาการที่ปวดเมื่อยล้าก็จะทำให้รู้สึก
เย็นสบาย น้ำมันนวดตรากวิ้นค่ะ
สำหรับผู้ที่เอ่อฟกช้ำ
ฟกช้ำ
ปวดเมื่อยตามร่างกายระงับด้วยน้ำมันตรากวิ้นค่ะ
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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